สตีเวนสันออกมาชูฮกจาเร็ด แอนเดอร์สัน โดยล่าสุดนั้นซาเคอร์ สตีเวนสัน แชมป์โลก WBC รุ่นไลท์เวทพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ได้ออกมาชื่นชม เพื่อนร่วมสังกัดของเขาอย่างจาเร็ด แอนเดอร์สันว่าแอนเดอร์สันเขาสามารถเข้าถึงความยิ่งใหญ่ของการชกมวยได้ เขาเป็นนักชกที่มีทักษะและพรสวรรค์ เขาสามารถเข้าถึงสถานะระดับอันยอดเยี่ยม อย่างพวกมูฮัมหมัดอาลี ไทสันฟิวรี่ จอร์จโฟร์แมน โจเฟสเซีย และผู้ยิ่งใหญ่ทุกคน สตีเวนสันกล่าว สำหรับจาเร็ด แอนเดอร์สัน นักชกวัย ยี่สิบสี่ ปีจากโอไฮโอ สถิติการชกของเขาชนะ สิบหก ครั้ง ชนะน็อก สิบห้า ครั้ง เขาไม่เคยแพ้หรือเสมอใคร เขาเป็นนักชกดาวรุ่งในพิกัดรุ่นเฮฟวีเวท โดยเขาจะขึ้นชกในเช้าวันนี้กับทางไรอัดเมอร์ฮี นักชกจากเบลเยียมในวัย สามสิบเอ็ด ปี ที่อเมริกันแบงก์เซ็นเตอร์ในเท็กซัสสหรัฐอเมริกา ถ่ายทอดสดทาง อี เอส พี เอ็น สตีเวนสันยังได้กล่าวเสริมอีกว่า มันไม่ใช่แค่พรสวรรค์ทางกายภาพของแอนเดอร์สัน แต่ระดับทักษะของเขาที่ทำให้เขาแตกต่าง ความสามารถของแอนเดอร์สันสามารถทำให้เขาเป็นหนึ่งในนักมวยรุ่นเฮฟวีเวทที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมา ซาเคอร์ สตีเวนสันฟันธงนั่นเอง